ในที่สุดก็ได้มาสักที ร้านที่ใครๆก็รีวิวว่าดี ดีทั้งบรรยากาศและอาหาร ที่นี่คือบ้านท่าน้ำนนท์ของเซเลบริตี้คนดังบอยเอนเตอร์เทน
บอกเลยถ้าได้ดูคลิปนี้ต้องมีตามรอยกันแน่นอน
ไอ้ยะนาร้อยลาว ร้านอาหารบ้านท่าน้ำนนท์เป็นร้านอาหารริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่ใช้บ้านโบราณอายุกว่าร้อยปีของครอบครัว เปิดรับลูกค้าสไตล์กินข้าวบ้านเพื่อนเพราะอบอุ่นเป็นกันเองมาก ยิ่งถ้าเป็นโซนริมน้ำจะเห็นแม่น้ำกว้าง ยิ่งช่วงเย็นจะได้เห็นพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าแบบพาโนรามาไปเลย วันไหนถ้าน้ำขึ้นอาจจะได้นั่งแช่เท้า กินอาหารแบบผู้ประสบภัยไปด้วยที่ไหนได้นี่ร้อยตาย ที่นี่จะเปิดเป็นรอบๆต้องจองมาเท่านั้น
เพราะถ้า walk in กลัวจะไม่มีโต๊ะเดี๋ยวจะเสียเที่ยวนะครับ
โอ้จองดิวะชัวร์ที่สุด เครื่องดื่มของที่นี่เป็นแบบบริการตัวเองเติมได้ไม่อั้นส่วนเมนูอาหารจะแบ่งเป็นกลางวันและรอบเย็น
วันนี้เรามารอบเย็นวันอาทิตย์
หกโมงครึ่งถึงสามทุ่มเสิร์ฟแรกเป็นชุดเมี่ยงคำ
ดีงามมากเลยครับ
ขอเติมใบชะพลูหลายรอบอร่อยแค่ไหนคิดดู เคล็ดลับความอร่อยของเมี่ยงคำนอกจากเครื่องเยอะเครื่องแน่นแล้วอยู่ที่น้ำจิ้มเพราะถ้าไม่อร่อยคือจบของที่นี่มันหรือร้อยไหมบอกเลยอร่อยมาก
รสชาติทรงพลังอย่างเฟอร์รารี่ที่ไม่เคยคิดเบรก
อีกหนึ่งเมนูโบราณตำนานอาหารไทย
ที่ใครได้กินต้องติดใจแน่นอน
แล้วก็ถึงเวลาของหมูทอดงาซอสมะขามที่ตามมาติดๆร้อยๆพันนีชาได้แรงออก เพื่อไม่ให้ขาดตอนไปต่อที่อีกหนึ่งเมนูโบราณจานนี้เรียกว่าหมาห่อหลายคนอาจจะยังไม่เคยกินไม่ได้จะหากินได้ง่ายๆ
มาโฮ แต่ถ้ากินแล้วถูกใจร้านนี้มีเติมให้ไม่อั้น
เขียวหวานไก่ยอดมะพร้าวและขนมจีน
ที่งัดแงะอยู่ในจานมันคืออะไรเหรอครับพี่ชาย
มันคืออีกหนึ่งไฮไลท์ของร้านกุ้งอบวุ้นเส้นที่รสชาติโคตรดี
ดูจากท่ากินก็รู้แล้วล่ะครับพี่ว่าจานนี้โคตรดีจริงๆ
และแล้วก็มาถึงอีกหนึ่งเมนูที่ทุกคนรอคอยหมากระทูเอ้ยหมูกระทะเอ้ยหมูกระทะอ่าถูกแล้ว
หมูกระทะร้านนี้สุดคุ้มมีทั้งชุดหมูชุดเนื้อและชุดซีฟู้ดสายปิ้งย่างปิ้งไปร้องไห้ไป
อ๋อซาบซึ้งใจใช่ไหมครับ
ควันเข้าตา
เฮ้
ล้อเล่นของเขาดีจริงๆบอกเลย
ปิดท้ายด้วยขนมไทยเก้าชนิดน่ากินเพ่นี่
แถมยังเสิร์ฟเก๋ไก๋สไตล์ tea break
และข้าวเหนียวมะม่วงเออไม่อั้นเราก็เหมาสวนมาแจกแนะนำว่าไม่ควรพลาดร้านนี้ท่าน้ำนนท์เปิดบริการทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์รายละเอียดอยู่ในคอมเมนต์ใต้โพสต์ผู้กินกับ
บ้าน